ครับพี่น้องครับ ในรอบดึกนะครับห้าทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยวมา ชมวิธีการกินบั้นหอยนะครับกับ แม่บ้านนะครับคุณครูนิพวรรณได้ทำมาให้ ให้รับประทานให้กินนะครับเรามาดูบั้นหอยกันนะครับว่า กินแบบไหนอะไรอย่างไรจะอร่อยหรือเปล่านะครับพี่น้องครับ ครับ นี่ก็คือ ที่ คุณครูนิพวรรณได้ทำไว้ให้นะครับ เรามาดูนะครับมีอะไรบ้างนะครับอันนี้นะครับไข่ต้ม เส้นหมี่ลวกแล้วก็ ตรงนี้ขออนุญาตนะครับเป็นหมูนะครับ หมูสับ แล้วก็ ตรงนี้ ก็คือ เอ่อ ก็เรียก เอ่อเป็น เป็นเป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับ <laughs> นึกชื่อยากจังเลยนะครับเป็นเครื่องเคียงเครื่องเคียง นิดหนึ่ง นะครับเป็น ที่คุณครูนี้ได้ทำไว้ให้ นะครับขออนุญาตนะครับที่เรียกชื่อผิด เป็น อะไรนะเนี่ย นี่ครับเนี่ยเป็น โอ้เนาะ นะครับ เป็น เครื่องที่ต้องเอาไปเอาไปกินด้วยกินร่วมกัน นะครับ โอเคนะครับต่อไปก็คือ ผักสลัด ผักสลัดนี่ปลูกเองนะครับปลูกเอง คุณครูนี้ก็ ปลูกกันมามันใบเล็กๆหน่อยหนึ่งก็ปลูกเองนะครับปลูกเอง ผักสลัด ก็มีผักชี ชีก็เกือบกินเกือบหมดแล้วแหละนะครับก็เรียกผมมากินผมก็ รีวิวกันไป นะครับมีหลายอย่างหลายแนวนี่ผักชีก็เหลืออยู่อ่ะผักชีเหลืออยู่นี่ผักชี สูตรเด็ดนะครับสูตรเด็ด ก็คือ น้ำจิ้มนี่แหละน้ำจิ้มนี่ครับน้ำจิ้มนี่แหละครับนี่ ครูนี้ทำเองเลยนัวเลยนี่ นะครับครูนี้ทำเอง ครับ เอาเราวิธีการกินนะครับเรามาดูนะครับ กินอย่างไรนะครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยววิธีการกินนะครับเรามาดูกันนะครับว่าเราจะ กินกันยังไง แบบไหนนะครับ ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกิน เอ่อ เราจะกินอย่างไรนะครับกับ เมนูนี้นะครับ อันดับแรกเตรียมผักสลัดนะครับนี่นะผักสลัดนะครับเตรียมผักสลัดนะครับ นี่แหละ ผักสลัดที่เราปลูกเองนะครับ จากโรงเรียนเลยนะครับ ของโรงเรียนครูนี่เองนะครับ เอาละ ที่การแรกตักเลยเนี่ยใส่เลยนะครับ ก็คือหมูยอไม่ใช่ขอขอไป หมูสับหมูสับครับ สองก็คือหมูยอใส่หมูยอไปเยอะๆนี่หมูสับหมูยอ แล้วก็จะมี เส้นนะครับเส้นที่เราลวกไว้แล้ว นะครับนี่เราก็เตรียมการไว้ วันนี้ครูน้อยถ่ายเองกินเองชงเองนะครับ ง่ายๆอ่าใส่เข้าไป เรียบร้อยนะครับนี่มีไข่ด้วยอ่าวันนี้เดี๋ยวเราดูว่าอ่าถ่ายเองชงเองนะครับพี่น้องครับ นี่ไข่นะครับ ไข่ใส่ง่ายๆนะครับพี่น้องไม่ต้องให้ยาก ขออนุญาตบีบเลยนะครับนี่แหละครับนี่ ไข่ลวก ใส่เข้าไปปูดโอ้โหเต็มคำเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตใช้มือนะครับนี่นะครับ เต็มเต็มนะครับอะไรอีกครับน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มนี่แหละ น้ำจิ้มบั้นหอยที่สูตรของครูนี้เองเลยนะครับเนี่ยน้ำจิ้มบั้นหอยครับพี่น้องครับ ราดเลยครับ น้ำจิ้มบั้นหอยอีกสัก อีกสักช้อนนะครับ นี่ นะครับที่เมื่อกี้ครูน้อย บอกไม่ทันว่าคืออะไรคือหมูยอนะครับหมูยอนี่หมูยอหมูยอนะครับ ที่เมื่อสักครู่บอกบอกไม่ทันหมูยอ ใส่นะครับ ทำยังไงเดี๋ยวเรามาดู ก็พันนะครับพันกันหมดเลยครับเนี่ย พันกันหมดแล้วเราก็กินเลยนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับอ่าวันนี้ก็ แบบกินกันแบบแบบบ้านๆกันเลยนะครับเนี่ย เอามือห่อกันเลยนะครับบั้นหอยแบบบ้านๆสูตรครัวครูน้อยกระทะแตกเองนะครับเนี่ย ห้าทุ่มครึ่งนะครับวันนี้กินบั้นหอยกันนะเราจะยัดให้ดูนะครับเด้อยัดเด้อพี่น้องเด้ออ่ะหนึ่งสองสามยัดนะครับ เอาเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อ อือหือ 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 สุดยอดครับพี่น้อง นี่แหละว่ามันแซ่บอีหลี ครับนี่คือบรรยากาศ จริงๆนะครับบ้านคุณน้อยครัวครูน้อยกระทะแตก นะครับ การกินบั้นหอยแบบคำเท่ากำปั้น งัดเลยนะครับพี่น้องครับไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe กด ถูกใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม